น้ำมันกับน้ำแร่เนี่ยเขาจะแยกชั้นกัน มันเหมือนเป็นการผลักน้ำแร่เข้าสู่ผิว
ทีแรกเราก็ได้เทคนิคแล้วว่าทุกคน ผิวเราอาจจะแบบไม่ได้มันหน้าแต่เรามันรักแร้เราก็ลงรักแร้
ตัวไม่จำเป็นต้องลงทั้งหน้านะคะ
อายแชโดว์ลองว่าไม่ต้องลงทางหน้าก็ได้ แล้วก็ลงแค่ตรงตา ลิปเราก็ไม่ต้องลงทางหน้า
ลงคอนซีลเลอร์นะคะ เฉพาะจุดที่บกพร่อง
ก็คือทางหน้า
ไม่ <laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน พอดีวันก่อนนะคะ ไอตาดู Miss Universe Thailand นะคะ น้องแอนชิลีเนี่ยชิก็มงไปแล้ว เป็นนางงามที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ใช่แค่ความสวย แต่มีหลายหลายปัจจัยเนี่ยที่ทำให้เขาแบบชนะใจกรรมการชนะใจคนดูนะคะ ประทับใจในจุดจุดนี้มากๆ แล้วก็เราอยากจะเป็นน้องแอนบ้างวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยตาก็จะไม่ได้แต่งหน้าเองนะคะ ก็ได้พี่มินนะคะ ช่างแต่งหน้าค่ะอ่ะ ขอเชิญพี่มินค่ะ สวัสดีค่ะ ใครติดตามกันเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นพี่มินมาแล้วบ้างนะคะไอตาเนี่ยก็จะชอบให้พี่มินมาแต่งหน้าให้อยู่เรื่อยๆวันนี้เนี่ยก็ได้พี่มินเนี่ยมาแต่งลุคน้องแอนชิลีกันวันนี้ลุคในวันนี้เนี่ยจะเป็นลุคประมาณไหนคะ
ก็จะเป็นเมคอัพที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวบุคคลไปแบบชัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจะเป็นการดึงความสวยของเขาออกมาให้ชัดขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
อืมก็คือไม่ได้ว่าเปลี่ยนหน้าจากคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่งอื่
ใช
มโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมคอัพในวันนี้จะเป็นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เผื่อจะได้ดูเทคนิคดีๆจากพี่มินนะคะ ใครที่อยากได้เทคนิคดีๆจากช่างแต่งหน้าเนาะก็จะได้ดูในคลิปนี้กันค่ะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวพี่มินจะเริ่มจากลงน้ำแร่ที่ผิวก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือเพื่อไล่ความมันออกจากหน้านะคะ ถ้าสำหรับใครที่จะต้องใช้เมคอัพทั้งวันอะไรอย่างนี้เนาะ วิธีการก็คือพอลงน้ำแร่ปุ๊บให้เอานิ้วกดทีเนี้ยตอนกดอะน้ำมันกับน้ำแร่เนี่ยเขาจะแยกชั้นกัน มันเหมือนเป็นการผลักน้ำแร่เข้าสู่ผิว แล้วทันทีที่น้ำมันลอยขึ้นมาเนี่ยเราก็จะใช้กระดาษซับมันนะคะ ในการซับส่วนเกินออก อันนี้ก็จะทำให้เมคอัพเราอะอยู่ได้ทั้งวันหน้าไม่ค่อยมัน
ใครที่หน้ามันก็ใช้ทริคนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
เฮ้ยฟังนั้นเนี่ยนาทีแรกเราก็ได้เทคนิคแล้วว่าทุกคน อันนี้แบ่งเวลานางงามเขาไปประกวดเขาก็ต้องแต่งหน้าเผื่อทั้งวันงานผิวอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นพี่มินจะลง primer นะคะ
primer ปกติพี่มินใช้เป็นแบบเนื้อแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเจอคุณลูกค้าที่สภาพผิวมีรูขุมขนกว้างมากๆ พี่มินก็จะใช้แบบที่มีซิลิโคนลงไปในจุดที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ ส่วนจุดอื่นๆที่เราไม่ต้องการให้มันมีความมันเนี่ยก็จะลงแบบเนื้อ matte เฉยๆ ไม่ต้องมีซิลิโคน
อย่างนี้คือหน้าหนึ่งก็ลง primer แบบได้หลายแบบใช่ไหมคะแล้วแต่จุด
ใช่เลยค่ะ ตรงช่วงจมูกเนี้ยค่ะ รูขุมขนจะกว้างเนาะ ตรงนี้ก็จะลงแบบเนื้อที่มี primer นะคะ ช่วงหน้าแก้มเนี่ยที่มันไม่กว้างเท่าไหร่
แป๊บนึงค่ะตัวไอติม
เอออยากกินเลยเปิดเสียงดังสร้าง
ไอติมเสียงดัง
awareness แต่วิ่งตามไม่ทัน อันจะเป็น primer เนื้อ matte เฉยๆนะคะ ลงช่วงหน้าแก้มเนาะ primer นี่ไม่ต้องลงทั้งหน้าก็ได้นะคะ เฉพาะจุดที่เรารู้ตัวเองว่าน้ำมันมันชอบออกมาตรงเนี้ย
ก็ต้องคอยดูแบบลักษณะผิวของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะบางทีเวลาเราดูแบบว่าสอนแต่งหน้ารีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะตามได้ไม่ทั้งหมด ต้องสังเกตว่ามันเข้ากับผิวเราไหมหรือว่าผิวเราอาจจะไม่ได้มันบริเวณนี้เหมือนผิวนางแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะผิวเราอาจจะแบบไม่ได้มันหน้าแต่เรามันรักแร้เราก็ลงรักแร้
ใช่
อ๋ออันนั้นเขาเรียกว่าเหงื่อออกจ้า <laughs> อุ้ยนางงามเขามีเหงื่อออกรักแร้กันบ้างปะเฮ้ยเขาใส่ชุดเขาสวยอะ
ว่ามีชุดมันก็เปียกอยู่คุณไอตา
หรือเขาไปฉีดโบท็อกซ์โบท็อกรักแร้ไม่ให้เหงื่อออกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ต้องมีบ้างละเพราะเขาใส่ชุดแล้วสวยทุกคนเลยเนาะรักแร้ไม่มีเป็นวงเลยอะ
ใช่ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวไม่จำเป็นต้องลงทั้งหน้านะคะรองพื้นเองก็ไม่ต้องลงทั้งหน้าเหมือนกันลงเฉพาะจุดได้ อย่างไปเราไปดู beauty blogger หรือว่าอาจารย์สอนแต่งหน้าในคลิปเขาก็ไม่ได้ลงทั้งหน้าหรอกเขาก็ลงบางส่วนมีคนไปทำตามลงทั้งหน้ามันก็หนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไหลลงตามแรงโน้มถ่วงเนาะ
อายแชโดว์ลองว่าไม่ต้องลงทางหน้าก็ได้แล้วก็ลงแค่ตรงตา ลิปเราก็ไม่ต้องลงทางหน้าแต่ตาลงทางหน้าลิปไปตาตาทางตาแก้มปากเลยคุ้มเลยแท่งเดียว
บำรุงปากนะคะ พอกไว้ฉ่ำๆเลย แล้วก็เดี๋ยวพอเราทาลิปอะปากมันจะได้ไม่แห้ง บางคนทาลิปแล้วตกร่องเพราะว่าไม่ได้ทาบำรุงปากไว้นะคะ
บางทีชอบลืมทาบำรุงปากพอแต่งหน้าจนเสร็จและจะทาลิปและมาทามันก็ไม่ทันแล้วมันไม่มันไม่ได้บำรุงอะไรแล้วต้องทาไว้ก่อนเลย
ลงคอนซีลเลอร์นะคะ เฉพาะจุดที่บกพร่อง
ก็คือทางหน้า
ไม่
<laughs> บกพร่องทั้งหมด
จุดที่เราลง primer ไว้นะคะ เราเขาแห้งเสร็จตัวนิดนึงก่อนที่จะลงรองพื้นทับนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเป็นคราบเนาะ หลุดออกมาเป็นแผ่นๆ
ยังแต่งหน้าลุคนางงามนี่ถือว่าเป็นงานละเอียดกว่าแบบงานอื่นไหมคะ
เป็นงานมองไกลอะมันเน้นให้ชัดมากกว่าค่ะ ก็จะไปเน้นที่พวก
อืม
shading แล้วก็มิติของหน้าเวลาแสงมันสาดเข้าไปมองไกลๆแล้วหน้าดูมีมิติอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าคนที่มงปุ๊บก็อาจจะต้อง
อืม
close up หน้าอะไรอย่างงี้เนาะ อาจจะเข้าไปดูแลรายละเอียดนิดนึง
อ๋อหมายถึงว่าอย่างตอนลุคที่เขาเดินสะบัดสะบิ้งชุดราตรีสวยก็อาจจะอีกอย่างหนึ่งแล้วแบบอ่ะสมมุติน้องเข้าสองคนก็ต้องดูแลอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาจะซูมหน้าใกล้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะสวยระยะไกล สวยระยะใกล้เนาะ จริงๆมินมองว่าน่าจะคล้ายๆกับงานเจ้าสาวเนาะ เจ้าสาวเนี่ยจะมีระยะเจ้าบ่าวใช่ไหมคะ
อืม อืม
ระยะผู้มาร่วมงานนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ระยะแขกโต๊ะจีน
แขกไกลๆเหมือนแบบถ้างานเขาใหญ่อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ เพราะฉะนั้นงานเจ้าสาวถึงได้ราคาช่างแพงเนาะแล้วก็แบบเออ
อื ม
งั้นเราบอกได้ไหมอะว่าไม่เอาระยะเจ้าบ่าวเพราะเจ้าบ่าวมันเห็นหน้าสดมาแล้วเดี๋ยวไม่
ใช้เวลานาน
เออช่างมัน
แคร์ เออ
เอาระยะไกลๆค่ะ แต่งครึ่งชั่วโมงพออะไรเงี้ยลดให้ครึ่งหนึ่งได้ไหมคะ
เออ เออ
มินจะเริ่ม shading นะคะ มิติของหน้าจะได้ชัดๆเนาะ
เรา shading ก่อนลงรองพื้นเหรอคะ
เป็น shading เนื้อครีมค่ะ พี่เมย์อาจจะไม่ได้ลงรองพื้น ลุคนี้จะเป็นรองพื้นแบบแป้งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว shading ลงเนื้อครีมไปก่อน
อืม ได้ค่ะ
เฉดแปลว่าเงาเนาะ เพราะฉะนั้นเลือก shading สีเดียวกับสีที่เป็นสีเงาของเรา
ถ้าเราไม่มีเงาทำยังไงคะ
แม่ก็ไม่ใช่
เราเป็นผีค่ะ ถ้าไม่มีเงาเราเป็นผี เราต้องสงสัยว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาที่ฉันใช้ชีวิตอยู่ ฉันเป็นคนหรือเป็นผี
shading ช่วงแก้มเนี่ยจะติดแดงได้หน่อยนะคะ เพราะว่าหน้าเรามีความอมชมพูเนาะ แต่ถ้า shading หน้าผากใต้คางอะไรเงี้ยให้เลือกที่มันอมเหลืองๆไว้นิดนึง
อืม พี่มินใช้แปรง shading เล็กเนาะ
แล้วพี่มินกะตำแหน่งค่ะเสร็จแล้วใช้นิ้ว blend
อ๋อ
ตำแหน่งที่เวลาเราลง shading อ่ะลองเอาแปรงวัดก็ได้ค่ะ เหนือหูเนาะลากมาเส้นมาที่มุมปาก เราจะได้ตรงนี้เส้นหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ใต้หูลากมาที่มุมปากได้ตรงนี้เส้นหนึ่ง
อืม
เส้นนี้คือตำแหน่งที่พี่มินจะเอา shading ทาลงไป ส่วนเส้นนี้คือตำแหน่งที่พี่จะไม่ shading ต่ำลงไปกว่านั้น ไม่งั้นหน้าจะดูห้อย มันคือตำแหน่งเดียวกับที่เวลาเราทำปากตอบอะ
อื
ดูดปากแล้วมันบุ๋มลงไป
ม หนูลองดูสิเออเป๊ะเลยเออ
เก่งเลยมาบอกให้ดูนะเก่งเลยเรื่องเนี้ย
เหมือนกันกับเวลาเราไปอยู่แสงต่างๆ เรารู้สึกว่าเฮ้ยแสงนี้ถ่ายรูปสวยเพราะตำแหน่งของไฟด้วย
เออเออ ถ้าเป็นแสงจากข้างล่าง ไม่สวยอยู่แล้ว แสงข้างล่างไม่สวยอยู่แล้ว เอาอะไรมาสวย
นึกถึงข่าวใน TikTok เลยอะที่มีผู้หญิงไปวัดแล้วถ่ายรูปกลางแดดแล้วบอกว่ามีวิญญาณคนแก่ตามกลับบ้านไปด้วยอะ
วิจริงเหรอแม่
ใช่เราไปทำบุญแต่จริงๆคือไปยืนกลางแดดอะทุกคนก็แบบลอยข้างแก้มใต้
อ๋อ
อ๋อ
ตามันมาหมดแหละ
ที่ที่เป็นตัวเองใช่ไหมเป็นรูปตัวเอง
ใช่เป็นตัวเองนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่จะลงแป้งฝุ่นก่อนทีหนึ่งเพื่อเอ่อ shading
แล้วถ้าไม่ลงรองพื้นมันอยู่ได้นานไหมคะพี่มิน
ถ้าไม่ลงรองพื้นก็ยิ่งอยู่นานเลยค่ะ เพราะว่าแป้งมันจะแห้งกว่ารองพื้นที่มีน้ำมันผสมเนาะ
อืม ไอตาชอบจ้างช่างแต่งหน้ามาลองแต่งให้ ไม่ใช่ว่าเราแต่งไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าช่างคนนี้แต่งไม่ดีแล้วเราเปลี่ยน แต่แค่รู้สึกว่าเราอยากรู้เทคนิคใหม่ๆของช่างแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะไอตารู้สึกว่าอย่างหน้าไอตาหน้าเราเหมือนเหมือนเดิม แต่พอมีช่างคนนี้มาแต่งก็จะเป็นอีกสไตล์นึง เผื่อว่าคนที่ดูวิดีโอเขาจะได้แบบสไตล์ใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆ เพราะว่าถ้าจะให้ไอตามาแต่งสไตล์ใหม่ๆ แต่มันยังติดเป็นลายเซ็นเราอยู่ มันก็ยังเป็นแบบฝีผู้กันของเราเหมือนเดิม มีเทคนิคในการลงแป้งด้วยพับไหมคะ
มีค่ะ ลงในตำแหน่งที่เนื้อเยอะ
เนื้อคือเนื้อผิวหน้านี่ใช่ไหมคะอย่างช่วงแก้มอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเนื้อ ช่วงแก้มเนื้อเยอะสามารถลงได้เยอะ ตรงหน้าผากอะไรเงี้ยพยายามลงให้น้อยเนาะเพราะว่าเขาสะท้อนกับแสงลงนิดเดียวมันก็ลอยแล้วอะ
ตาเป็นคนที่ใช้พับไม่ค่อยเก่งอะค่ะ ใช้แล้วมันไม่ค่อยเรียบเนียน ไอตารู้สึกว่าไอตาใช้แปรงแล้วมันดูเรียบเนียนมากกว่า
อืม
แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ความปกปิดเท่า
ก็ต้องฝึกข้อมือให้ตำได้ที
วิมันฝึกด้วยวิธีไหนได้บ้างคะ ตำส้มตำ เออ อย่างนี้มือนึงถือทัพพีเลยต๊อกต๊อกต๊อก
ๆผู้ชายเขาถึงชอบบ้านที่ตำน้ำพริกดังนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง บ้านไหนตำน้ำพริกดังแสดงว่าแม่หญิงบ้านนั้นหน้าผ่องหน้าสวย ทาแป้งก็น่าจะเลิศ
ช่างที่ลงรองพื้นเนียนก็ได้อยู่นะ
เออ ช่างไหนที่ลงแป้งเนียนลงรองพื้นเนียนคือต้องเอาเป็นเมียค่ะ
อันนี้ก็ปัดส่วนเกินออกนะคะ ให้มันดูไม่หนาเกินไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงมิติเพิ่มอีก เมื่อกี้เราลง shading ด้วยเนื้อครีมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลงไฮไลท์ด้วยเนื้อฝุ่นกันนะคะ
เนื้อครีมกับเนื้อฝุ่นต่างกันยังไงคะพี่มิน
เนื้อครีมจะอยู่ใต้ผิวค่ะ จะให้ลักษณะเหมือนมันมาจากโครงหน้าของเราค่ะ
อืม
ถ้าเป็นเนื้อฝุ่นมันก็จะลอยอยู่เหนือผิวเนาะงั้นพี่มินจะใช้
อืม อืม
shading เพราะมันควรจะเป็นเงาที่ลึกอยู่ใต้ผิว shading จะใช้เนื้อครีม ส่วนไฮไลท์พี่มินก็จะใช้เนื้อฝุ่น ให้รู้สึกเหมือนมีแสงลอยอยู่เหนือผิวแบบนี้ค่ะ
อื ม
shading เนี่ยเดี๋ยวเราเฉดช่วงข้างล่างอะแค่เขาเรียกว่าอะไรชิดโคนปากตรงนี้เนาะ เพราะว่าอยากให้จมูกดูยาวขึ้นอีก ไฮไลท์ก็เหมือนกัน ไฮไลท์เดี๋ยวเราจะลงให้มันยาวกว่าเนื้อจมูกตรงนี้ไปนะคะ
อุ้ยผมเปลี่ยนไปแล้วทุกคนพอดีว่าแอบไปทำผมมาแล้วค่ะทุกคนงงว่าอุ้ยมันมาได้ยังไงเออ
อ่ะเดี๋ยวเราต่อกันที่เราจะลงสีที่ติดชมพูหน่อยนะคะ เพื่อเชื่อมสีผิวกับเมคอัพของเรานะคะ
แล้วไอตาเคยมีประสบการณ์ประกวดอะไรไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะไอตาประกวดแบบหนูน้อยมารยาทดีตอนเด็กๆไอตาเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ค่ะเป็นเด็กแบบเขามองว่าไม่สวยแต่ว่าไอตาก็เหมือนแบบไม่ได้ติดตามวงการนางงามมากนะคะจะมาติดตามช่วงประมาณ สามสี่ ปีที่หลังๆมาไม่ใช่เพราะว่าไอตาชอบดูคนสวยหรือว่าแบบชอบเชียร์อะไรงี้นะแต่ไอตาติดตามเพราะว่าเวทีนางงามบ้านเราอ่ะมันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงอย่างสมัยก่อนนะไอตาไอตาไม่ได้ติดตามเพราะไอตารู้สึกว่ามันคือก็แค่เอาคนสวยมาประกวดกันแล้วฉันก็ไม่ได้เป็นคนสวยฉันรู้สึกว่าเป็นคนนอกแต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยตารู้สึกว่าเวทีประกวดพวกเนี้ยมันมีบทบาททางสังคมเยอะขึ้นแล้วก็ผู้เข้าประกวดแล้วก็แม้กระทั่งนางงามเองจะมงไม่มงอ่ะทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นแล้วก็แสดงความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมันก็เลยทำให้ขนาดว่าตาเป็นคนที่ไม่ได้ติดตามนางงามอ่ะก็เลยต้องมาดูว่าเออปีนี้เขาพูดถึงอะไรกันหรือว่า keyword เลิศๆคำถามเลิศๆมีอะไรทำให้รู้สึกว่าคนที่ประกวดไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะคือต้องต้องรอบรู้ต้องเก่งแล้วก็ต้องมีทัศนคติที่เป็นตัวของตัวเองด้วยไม่ใช่ทัศนคติที่แบบที่ไปติวมาแต่ก็คือต้องต้องมีอะไรบางอย่างเรียกอะไรมีของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาชอบเรียกกันก็คือติดตามบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นเชิงแบบว่าแฟนนางงามอะไรขนาดนั้นเพราะเป็นคนชอบดูว่าพวกนี้เขามีอะไรกันเขาคุยพูดถึงอะไร
เดี๋ยววันนี้แต่งเสร็จจะมีคำถามให้ด้วยนะคะ
ค่ะ keyword ไม่ติดไม่ติดไม่ติดนี่ขนาดไม่ได้ติดตามนางงามนะ ทัวร์ก็ลงฉันแล้วทัวร์ก็ลงฉัน
เดี๋ยวใช้แบบฝุ่นเขียนคิ้วนะคะ จะเขียนให้ลึกเข้ามากว่าคิ้วจริงคุณอายตานิดนึง เพื่อที่ทำให้จมูกเนี่ยดูยาวขึ้นนะคะ
อุ้ยคิ้วดูแบบคิ้วเต็มเนาะเขาเรียกว่าอะไรคิ้วอุยคิ้วมันดูแบบเต็มอะซึ่งจริงๆไงแต่เป็นคนที่คิ้วค่อนข้างเส้นยาวอยู่แล้วแต่บางทีมันโบบางจุดพอพี่มินวาดเป็นเส้นๆมันเลยมันดูแบบเต็มขึ้นอะ
เลือกสีลิปเป็นยังไงคะน้องมิน
เลือกสีลิปที่เป็นสีนูดติดอมส้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้มีความมันฉ่ำนิดนึงปากจะได้บวมๆตุยๆ เราจะ complete look วันนี้ด้วยขนตานะคะ อันนี้เป็นน้องเบอร์ห้า น้องดาวกระจายนะคะ
MUT สองเจ็ด
แอนชิลีวันทาอภิวาท
keyword ในวันนี้โมเดอร์นา
สินค้าหายากต้อง pre-order นานมาก ปกติเคยแต่ pre-order อาลีบาบา AliExpress เถาเบา แต่ตัวนี้ pre เท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีค่ะ
สำหรับคำถาม สามสิบ วินาที คุณจะแก้ปัญหาให้กับผู้หญิงไทยอย่างไร สำหรับปัญหาเครื่องสำอางติดแมส
วิธีที่จะทำให้เครื่องสำอางไม่ติด ไม่ติด ไม่ติด ไม่ติดแมสนะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึงวัคซีนที่ดี เข้าถึงวัคซีนที่ช่วยได้จริงๆ ไม่ใช่วัคซีนเงินทอนนะคะ ก็จะทำให้ทุกคนไม่ต้องเป็นโรค ไม่ต้องใส่แมส แล้วก็เครื่องสำอางก็จะไม่ติดแมสค่ะ แล้วมงก็ลงฉัน ก่อนไปนะคะ แฮชแท็ก be your best ความสวยรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ควรใส่ใจ แต่เราก็ไม่ควรจะละเลยความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็การรักตัวเอง เพราะไม่มีใครรักตัวเราเองได้มากเท่าตัวเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วย วันหลังไอตาจะมาแต่งลุคอะไรอีกก็ฝากติดตามกันได้นะจ๊ะ หรือว่าคอมเมนต์บอกกันได้นะ เฮ้ยลุคนี้เลิศพี่ไอตาอยากให้แต่ง อยากให้ลองดู คอมเมนต์บอกกันได้จ้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว โบกมือแบบนางงาม บ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.